ตอนที่ 627 หากฟังดูแล้วน้ำเสียงของหลินเทียนนั้นดูราบเรียบ แต่ว่ากลับทำให้สีหน้าของเจียงเหลาอานยิ่งย่ำแย่ลงไปอีก แต่หาเหตุผลตอบโต้กลับไม่ได้ และได้แต่กำหมัดเอาไว้แน่น ด้วยสีหน้าที่ดูดุร้ายถึงขีดสุด หลินเทียนได้ยิ้มยั่วยุออกมา พร้อมทั้งทำท่าทางเมินเฉยในทันที แน่นอนว่าการกระทำของเขาทำให้สีหน้าของเจียงเหลาอานยิ่งย่ำแย่ลงไปอีก และได้แต่ปลดปล่อยจิตสังหารออกมาอย่างบ้าคลั่ง ทั้งสองนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ดีมากๆ จักรพรรดิที่เก้าได้หัวเราะออกมาอย่างดัง นี่จึงทำให้เจียงเหลาอานเก็บจิตสังหารของเขากลับไป เพราะเขาต้องไว้หน้าฝ่ายตรงข้าม จักรพรรดิที่เก้าเองก็สุภาพเกินไปแล้ว เจียงเหลาอานได้แต่แสดงสีหน้ายิ้มแย้มออกมา ทุกครั้งที่สนทนากับจักรพรรดิที่เก้าเขาก็มักจะหันมองไปทางหลินเทียน พร้อมทั้งใบหน้าที่เย็นชาเป็นพักๆหลินเทียนได้หันมองออกไปทางเจียงเหลาอาน ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและเยาะเย้ยโดยที่เขาไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าสายตาของเขากลับจับจ้องเข้าไปในพื้นที่ส่วนลึกภายในป่าเล็กๆ ซึ่งแม้ว่าพลังจิตสัมผัสของเขาจะแข็งแกร่ง เทียบเท่ากับเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ก็จริง แถมยังมีปรากฏการณ์ทะเลความรู้ แต่ก็ยังไม่สามารถสำรวจพวกมันได้ไกลนัก และนี่ก็ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ทั้งสองเข้าไปภายในส่วนลึกกันเถอะ ท่านบรรพบุรุษจะต้องติดอยู่ภายในพื้นที่ส่วนลึกที่สุดแน่ ทางจักรพรรดิที่เก้าได้พูดออกมา หลังจากทำลายสภาพแวดล้อมในสถานที่แห่งนี้แล้ว หลินเทียนก็ได้ถอนรากถอนโคนพวกมันออกทั้งหมด และทำให้พวกเขาสามารถเดินผ่านออกไปได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมองออกไปแล้วก็จะได้พบกับแผ่นดินที่มีสีแดงฉาน และแห้งแล้งพร้อมกับรกร้างเป็นอย่างมาก นี่มันหลายๆคนได้แต่พากันแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาโดยทันที เพราะก่อนหน้านี้มันเป็นป่าไม้ที่สีเขียวชอุ่ม ทว่าตอนนี้กลับกลายเป็นพื้นที่แห้งแล้ง ไม่ต่างไปจากทะเลทรายด้วยซ้ำ หลินเทียนได้หลีตาของเขาลงเล็กน้อย เพราะดูเหมือนว่าตามที่ตำนานได้ว่าเอาไว้ว่า สภาพแวดล้อมภายในที่แห่งนี้ไม่เหมือนกัน มันจะเป็นความจริง เอาละไปกันต่อเถอะ จักรพรรดิที่เก้าได้หันมองไปทางเจียงเหลาอานและหลินเทียน ก่อนจะพูดออกมาว่า ได้ยินมาว่าภายในส่วนลึกนั้นเต็มไปด้วยอันตรายมากมาย ดังนั้นหลังจากนี้ก็ต้องพึ่งพาพวกท่านทั้งสองแล้ว เจียงเหลาอานได้ตอบกลับไปอย่างสุภาพว่า จักรพรรดิที่เก้าการได้ช่วยเหลือราชวงศ์หยานของท่าน ถือเป็นเกียรติของเราไม่รบกวนอะไรแม้แต่น้อย หลินเทียนได้หันออกมาและไม่ได้พูดอะไร แต่กลับยังคงกวาดสายตาออกไปรอบๆ กลุ่มคนพากันก้าวเดินออกไปอีกครั้ง ด้วยความเร็วที่สูงมากขึ้น หลังจากนั้นประมาณ2 ชั่วโมง พวกเขาก็ได้เดินทางออกไปเป็นระยะทางกว่าหลายกิโลเมตร และได้พบกับสภาพแวดล้อมที่ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งมันไม่ต่างไปจากพื้นป่าก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อย โดยที่เจียงเหลาอานก็ได้แต่ใช้ไม้บรรทัดของเขาเพื่อสร้างอักขระมังกรมากมายออกไป เพื่อจัดการกับอันตรายเหล่านี้ และทำให้ผู้คนสามารถผ่านพ้นอันตรายออกไปได้หลายครั้ง สมแล้วจริงๆ ที่เป็นถึงปรมาจารย์ค้นมังกร ท่านปรมาจารย์เจียงนี่สุดยอดไปเลยข้าหลานนับถือจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ของราชวงศ์หยาน ต่างก็พากันพูดออกมา ไม่เว้นแม้แต่จักรพรรดิที่เก้าเจียงเหลาอ่านได้แต่พยักหน้าให้กับจักรพรรดิที่เก้าก่อนที่เขาจะกวาดสายตามองไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่พึงพอใจเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้กวาดสายตากลับมาทางเขา พร้อมกับเสยยิ้มอันยั่วยุออกมา ก่อนที่เขาจะหันมองออกไปทางด้านหน้า นี่จึงทำให้สีหน้าของเจียงเหลาอาน แข็งค้างไป พร้อมทั้งแสดงสีหน้าที่ดุร้ายออกมาอีกครั้ง เพราะว่าหลินเทียนมันกล้าทำเมินเขางั้นหรือ หลังจากที่เดินออกมาจากป่าได้นั้น เขาก็สามารถมองเห็นรอยแตกตามพื้นที่ พร้อมๆกับแมลงแปลกๆ ที่เลื้อยไปตามพื้น ให้ความรู้สึกที่น่าขยะแขยง หลังจากที่เดินผ่านออกมาแล้ว เขาก็พบว่าพื้นดินไม่ได้มีสีแดงอีกต่อไปทว่ากลับเปลี่ยนเป็นสีดำที่เปียกชื้น ยิ่งเดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งพบกับซากต้นไม้สีแดงที่ดูแปลกประหลาดมากๆ ทันใดนั้นเองที่มีเสียงคำรามอย่างดังของสัตว์อสูรและสายลมที่รุนแรงพุ่งผ่านเข้ามาพร้อมๆกับฝูงนก สีหน้าของหลินเทียนถึงกับเปลี่ยนไปอีกครั้ง เพราะมันก็คืออีแร้งกินคน แถมยังมีจำนวนมากกว่าหลายร้อยตัว นี่จึงทำให้หัวใจของเขาถูกบีบรัดไปในทันที เพราะว่าจากเขตวิชาฝังมังกรนั้น ยิ่งเป็นสถานที่ที่มีอีแร้งกินคนมากมายเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าที่นี่กลับมีมากมายกว่าหลายร้อยตัว และนี่จึงอดทำให้เขารู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาไม่ได้ นี่มันอะไรกัน ไอ้วิญญาณร้ายนั่นอีกแล้วฆ่ามันให้หมด หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญได้ส่งเสียงออกมา ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญจากราชวงศ์หยานหลายสิบคน ได้พากันกระโจนออกไป พร้อมทั้งสำแดงทักษะเทวะออกมาทั้งหมด นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างน่ากลัวทว่าไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักทำให้สังหารพวกมันลงได้ในทันที นี่ทำให้พื้นที่โดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยซากศพของอีแร้งกินคนมากมาย พร้อมๆกับเลือดที่เจิ่งนองไปทั่วพื้น หลินเทียนได้แต่จ้องมองออกไปด้วยคิ้วที่ขมวดเข้าหากัน มีอะไรงั้นหรือสหายตัวน้อยจักรพรรดิที่เก้าได้ถามออกมา เปล่า หลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขา ก่อนจะตั้งใจสำรวจพื้นที่โดยรอบ เจียงเหลาอานได้เสยยิ้มออกมาว่า ก็แค่ทำท่าทางไปอย่างนั้นแหละ หลินเทียนไม่ได้ตอบอะไรกลับไป ก่อนที่กลุ่มคนทั้งหลายจะพากันเดินต่อไปอีกหลายกิโลเมตร และตอนนี้เองที่มีกลิ่นเน่าเหม็นค้าคลุ้งอยู่เต็มอากาศด้านหน้าของพวกเขา ซึ่งมันเต็มไปด้วยซากศพมากมาย แถมยังเจิ่งนองไปด้วยเลือดที่ชุ่มแฉะ ก่อนจะได้พบกับฟองน้ำเล็กๆสีแดงเข้ม ที่ให้ความรู้สึกขนหัวลุกไปตามๆกัน และเมื่อมองออกไปด้านหน้าแล้ว ก็จะได้พบกับอีแร้งกินคนมากมาย ที่กำลังจ้องมองออกมาด้วยสีหน้าที่ดุร้ายเป็นอย่างมาก หัวใจของหลินเทียนได้บีบรัดอย่างหนัก พร้อมทั้งรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมาทั่วทั้งตัว มันเป็นความอันตรายที่กระแทกเข้ามาในดวงวิญญาณของเขา จึงทำให้เขาไม่กล้าประมาทพวกมันแม้แต่น้อย พร้อมทั้งส่งตาประทับมังกรออกไปยังพื้นดิน เพื่อสื่อสารกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ เพราะหากมองจากกลุ่มของอีแร้งกินคนแล้ว และกองซากศพเหล่านี้ นี่มันก็ทำให้เขานึกถึงสถานการณ์ที่อันตรายเป็นอย่างมาก เสียงร้องโหยหวนได้ถูกส่งออกมา เสมือนกับเสียงโอดครวญของผีร้าย ซึ่งกำลังพุ่งกระโจนเข้าใส่ผู้คน เหมือนกับเป็นอาหารของพวกมัน ไอ้พวกมดปลวกกล้าอวดดีนักนะ เจียงเหลาอานได้ส่งเสียงออกมา ระหว่างที่อักขระมังกรของเขาได้แผ่ออกไปโดยรอบ ตาประทับมังกรของหลินเทียนได้เปล่งประกายออกมา พร้อมทั้งตระหนักได้แล้วว่าสภาพแวดล้อมเช่นนี้มันคืออะไร จึงทำให้เขาได้แต่รู้สึกเย็นเยือกไปทั้งตัว และยิ่งตอนนี้เห็นอักขระมากมายของเจียงเหลาอานที่ถูกส่งออกไปแล้วนั้น เขาก็รีบส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังว่า หยุดนะ อย่าได้ลงมือกับพวกมัน เจียงเหลาอานได้แต่แสยะยิ้มออกมาอย่างเย็นชาว่า คิดว่าเจ้าเป็นใครกัน มีคุณสมบัติอะไรมาสั่งข้า เจ้าบอกว่าอย่าลงมือ แล้วข้าก็ต้องนิ่งงั้นหรือ ขณะที่อักขระมังกรมากมายได้สั่นไหวไปมา พร้อมทั้งพุ่งออกไปยังทิศทางของอีแร้งกินคน ด้วยความเร็วดังอุกกาบาต ไอ้แก่โง่ ข้าบอกว่าอย่ายังไงล่ะ หลินเทียนได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธ เขาได้ยกมือขึ้น พร้อมทั้งฟาดฟันขึ้นกระบี่สายฟ้าเปลวเพลิงออกไปปะทะเข้ากับอักขระมังกรของเจียงเหลาอาน แต่น่าเสียดายที่มันสายเกินไป และตอนนี้เองที่ได้ยินเสียง ฟุบฟุบฟุบถูกส่งออกมา ระหว่างที่ร่างของอีแร้งกินคนได้แหลกสลายกลายเป็นชิ้นๆ และอวัยวะมากมาย ที่กระจัดกระจายออกไปทั่วกองศพตรงพื้น หลินเทียนที่เห็นเช่นนั้น ก็ถึงกับอดก่นด่าออกมาไม่ได้ว่า ไอ้ลูกหมา วินาทีที่เขาได้ส่งเสียงออกมา บรรยากาศโดยรอบก็ถึงกับเย็นตัวลงอย่างฉับพลันทำให้ผู้คนโดยรอบรู้สึกขนหัวลุก และหลังจากนั้นก็มีเสียง กึกกึกกึก ถูกส่งออกมาพร้อมๆกับภาพกองทัพศพมากมาย ที่กำลังพยุงตัวเองกลับขึ้นมาจากพื้น ด้วยดวงตาที่แดงก่ำและในเวลาเดียวกันนี้เองที่มีศพมากมายได้พุ่งออกมาจากพื้นดินโดยรอบ และส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมา นี่มันอะไรกัน พวกมันทำไมถึง หือ ทหารหยินงั้นหรือ ไม่ใช่ ก่อนหน้านี้ศพพวกนี้ยังอยู่กับที่อยู่เลย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแปรสภาพกลายเป็นทหารหยินในตอนนี้ แถมยังลุกขึ้นมาจากพื้นเองด้วย ซึ่งดูไม่คล้ายเลย มันออกมาแล้ว สีหน้าของหลายๆ คนได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พวกเขาต่างก็พากันเปิดฉากโจมตีออกไปอย่างไม่ยั้งมือ เสียงฟุบฟุบฟุบถูกส่งออกมา ระหว่างที่ศพมากมายได้ถูกฟันออกเป็นชิ้นๆ และหลายคนได้แต่ผงะไป พอพวกเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่เย็นเยือกในอากาศได้อย่างชัดเจน แต่ว่าศพพวกนี้กลับอ่อนแอขนาดนี้งั้นหรือ แต่ว่าตอนนี้เองที่สีหน้าของพวกเขาได้เปลี่ยนไปอีกครั้ง ก่อนที่จะมีหนึ่งในพวกเขาได้ชี้ออกไปด้านหน้า พลางส่งเสียงออกมาว่า นั่น ศพที่ฟาดฟันออกไปก่อนหน้านี้ เริ่มรวมตัวเข้ากันอีกครั้ง ก่อนที่กลิ่นอายของมันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม นี่จึงทำให้กลุ่มคนพากันเปิดฉากโจมตีออกไปอย่างบ้าคลั่ง แต่ศพเหล่านั้นก็ยังรวมตัวเข้าหากันอีกครั้ง แถมกลิ่นอายของมันยังร้ายกาจขึ้นกว่าเก่า นี่มันจึงทำให้กลุ่มผู้คนพากันรู้สึกสยดสยองเป็นอย่างมาก ถึงขั้นจักรพรรดิที่ 9ที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าเอง ก็ยังมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป เพราะไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร ก็ไม่สามารถสังหารศพพวกนี้ลงได้ ยิ่งฆ่าก็ยิ่งเกิดใหม่ แถมกลิ่นอายที่ส่งออกมาก็ยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าเก่า ไม่เอ๋ย หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา ก่อนจะกวาดตามองออกไปโดยรอบจักรพรรดิที่ 9ได้หันมองออกไปทางหลินเทียน ก่อนจะถามออกมาว่า สหายตัวน้อย มันเกิดอะไรขึ้นกัน ก่อนหน้านี้หลินเทียนได้สั่งห้ามเจียงเหลาอันอย่างจัง ถึงขั้นส่งการโจมตีออกไปขัดขวาง แต่ว่าหลังจากที่เจียงเหลาอานได้ลงมือสังหารอีแร้งกินคนลงไปแล้ว ก็ทำให้ศพเหล่านี้เกิดการเคลื่อนไหว และนั่นเขาจึงได้คิดว่าหลินเทียนน่าจะตระหนักได้ถึงบางสิ่ง และตอนนี้เองที่คนอื่นๆ ต่างก็พากันหันมองไปทางหลินเทียนกันทั้งหมด หลินเทียนได้ตอบกลับไปว่า ที่นี่คืออาณาเขตป่าซอมบี้ ศพเหล่านี้ถูกบ่มตัวอยู่ที่นี่มาหลายปี ซึ่งตัวของมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไร แต่ห้ามให้พวกมันได้เห็นเลือดเป็นอันขาด เพราะหากว่ามีเลือดก็จะเป็นการเปิดทำงานของเขตแดนนี้ และตอนนี้พื้นที่ก็มีรัศมีหลายร้อยเมตร และมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยอาณาเขตนี้ทั้งหมด ศพเหล่านี้สามารถเรียกได้ว่าศพผีที่จะไม่สูญสลายไปเหมือนกับอาณาเขตแห่งนี้ มันเป็นเพราะว่าพวกมันตกตายแล้วยังไงล่ะ ไม่ว่าจะทำลายอย่างไร มันก็จะรวมตัวกันขึ้นมาอีกครั้ง และทุกๆการรวมตัวก็จะยิ่งทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก